ถ้าให้พูดถึงนักเตะที่แฟนอาร์เซนอลอาจจะคิดว่าน่าได้บัลลงดอร์สักครั้ง แต่ก็ไม่ได้ แน่นอนว่าคงหนีไม่พ้นเธียร์รี่ อองรีค่ะ เธียร์รี่ อองรีนะคะ มีชื่อเข้าชิงบัลลงดอร์ถึง เก้า ครั้ง ตั้งแต่ย้ายมาอาร์เซนอลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หลังจากนั้นเนี่ยเขามีชื่อติดทุกปีจนถึงปี สองพันเจ็ด แต่ก็ไม่เคยได้รับรางวัลเลย ที่ใกล้เคียงที่สุดก็คงจะเป็นปี สองพันสาม อองรีทำไปได้ สามสิบสอง ประตูและอีก ยี่สิบสี่ แอสซิสต์ คว้าอันดับ สอง รองจากพาเวลเนดเวด ซึ่งก็ต้องยอมรับนะคะว่าเหมาะสม เพราะเป็นผู้เล่นคนสำคัญที่พายูเวนตุสคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอาและได้เข้ารอบชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกพ่วงด้วยรางวัลมิดฟิลด์ยอดเยี่ยมของยูฟ่าส่วนอีกปีที่ใกล้เคียงก็คงจะเป็นปี สองพันหก ค่ะ อองรีคว้าอันดับ สาม รองจากคานาวาโรและบุฟฟอน ที่พาทีมชาติอิตาลีคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก เก็บ ห้า คลีนชีทและเสีย สอง ประตูเท่านั้นจากทัวร์นาเมนต์ และคานาวาโรเอง
ยังเป็นกองหลังคนล่าสุดจนถึงทุกวันนี้ที่ได้บัลลงดอร์ด้วยค่ะ
ก็เป็นเรื่องน่าเสียดายค่ะ ถ้าถามตัวผักเองว่าอองรีสมควรได้รางวัลนี้ไหม ดูจากทั้งอาชีพการค้าแข้งแล้ว ผักก็อยากให้เขาได้สักครั้งค่ะ เพียงแต่ปีที่ใกล้เคียง มีผู้เล่นที่สมควรได้มากกว่าเท่านั้นเองค่ะ